ดอกไม้ดอกนั้นสวยจริงๆ
ใช่จริงด้วย
โหดอกนี้ก็สวย พวกเราดูสิ ดอกไม้นานาพันธุ์พวกนี้ ช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ พวกเรามาช่วยกันเก็บไปน้อมถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ท่านกำลังจะออกจากนิโรธสมาบัติอย่างเงื้อมเขานันทมาศกันเถอะ
โธ่นึกว่าเสียงอะไรตกใจหมดเลยที่แท้ก็เป็นเพียงติณราชสีห์ราชสีห์ตระกูลนี้น่ะไม่ทำร้ายพวกเราหรอกเพราะเป็นราชสีห์จีใด
ใจดี
ว้าย พวกเรากันไปทางนั้นดีกว่าราชสีห์ตระกูลนี้ดุจริงอย่าไปอยู่ใกล้ๆเลย
ไปกันเถอะพวกเรา
ไป
ไปกันเถอะ
แม้ โดนหลอกเสียได้นึกว่าเป็นท่านพญานาคาที่แท้ก็เป็นนาคราชสีห์นี่เอง
ท่านพญานาคนั่นเองทำเอาตกใจหมด ท่านพญานาคเจ้าคะ พวกเรากำลังจะไปกราบพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านกำลังจะออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านจะไปด้วยกันกับพวกเราไหมเจ้าคะ
ไปสิ เราก็อยากได้บุญเหมือนกันนะ และจะนำอาหารทิพย์ไปถวายท่านด้วย เฮ้ยพญาครุฑมาข้าไปก่อนละ
ช้าก่อนอย่าเพิ่งไปไหน วันนี้วันดี เราจะรักษาศีลไม่ทำร้ายผู้ใด เราได้ยินพวกเจ้าสนทนาแต่ไกล จึงอยากจะเอาบุญเหมือนกัน เราจะไปกราบพระปัจเจกพุทธเจ้ากับพวกเจ้าด้วย ขอน้อมถวายโภชนาหารแด่พระคุณเจ้าขอรับ
ผมขอถวายภัตตาหารด้วยครับ
ขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้ดีแล้ว จงสำเร็จด้วยเทอญ
สาธุ